โอ้มาม้าไปแล้ว
วันนี้เราจะมา ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยานะคะ
มาม้าไปแล้ว
พาทีโอมาดูไดโนเสาร์นี่ตัวใหญ่ๆเลย จะร้อนนิดนึงวันนี้ นี่โอ้โหชอบมากเลยที่ทีโอ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆมีหลายตัวมากเลย เด็กๆมากันเยอะค่ะ นี่ เขาก็ จะปิดสามวันนะคะจันทร์อังคารพุธปิดนะคะ เปิดเก้าโมงครึ่ง เปิดเก้าโมงครึ่งปิดสี่โมงครึ่งนะคะใครมาใครอยากพาน้องๆมาดูก็มาดูได้เลย อันนี้ทางเดินขึ้นนะคะ นี่พี่ทีโอเราเดินขึ้นไปเลยโชว์โชว์ โชว์ความไม่กลัวนะครับ <laughs> เดินไปแล้ว ด้านในเขาก็จะมีโครงกระดูกของไดโนเสาร์นะคะ มีหลายชนิดเลยซาก ซากเก่าๆโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ เข้ามาก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมีแบบว่าจำลองตัวเล็กๆก็จะเป็นช้างเป็น ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆก็จะจำลองให้เด็กดูนะคะนี่พี่ทีโอชอบมากเลยชอบช้างใช่ไหม
ตัวอะไรครับ ช้างตัวใหญ่ไหม ชอบไหม ชอบมากไหม ห้องที่เดินเข้าไปห้องที่เดินเข้าไปข้างในนู่น เออเดินเข้าไป
ด้านในเขาก็จะมีหลายโซนให้เราได้เข้าไปศึกษากันนะคะ
เดินไปอีกเดินไปอีก นู่นข้างในมีทีเร็กหรือเปล่าไปดูสิ
อันนี้จะเป็นโซนแบบว่าซากไดโนเสาร์ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซน เกี่ยวกับดาว ต่างๆนะคะ จะมืดๆนิดนึง ก็จะมีฉายวิดีโอให้เราดู นี่จอใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจำลองใต้น้ำ มีสัตว์ ไดโนเสาร์เก่าๆอยู่ใต้น้ำมีอะไรบ้าง เขาก็จะให้ดูปะการังอะไรอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแบบว่าไดโนเสาร์ตัวเล็กๆก็จำลองให้เราดู น่ารักจริง แต่ถ้าตัวจริงๆก็คงน่ากลัวมากเลย
โอ้ทีเล็ก
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าจำลองเหมือนของจริง
นี่ครับเดินไปดูทีเล็ก
นี่ค่ะไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีเสียงด้วย
อ๋อ
ส่วนมากเด็กๆจะกลัว พี่ธีโอก็กลัวเหมือนกัน โอ้ฟันใหญ่มากเลย นี่ เดินกลับแล้วไม่กล้าขึ้น กลัวกลัว เด็กๆหลายคนก็กลัวนะคะ ตรงนี้มันเหมือนจริงมาก แม่ก็ยังกลัวเลย นี่ ตอนนี้ก็เป็นไดโนเสาร์คอยาว ชื่ออะไรไม่รู้ ตัวใหญ่มากเลย จริงๆเขาขยับได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแบบว่าตอนมาถ่ายอ่ะเขาไม่ขยับแล้ว <laughs> เสียดายมาก โอ้เหมือนจริงมากเลย ตัวใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ย เด็กๆชอบกลัว ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ปทุม อยู่เอ่อคลองห้านะคะ เซิร์ชดูก็ได้นะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติธรณีวิทยานะคะ ใกล้ๆนี่เอง พาเด็กๆมาชมกันค่ะ นี่ก่อนกลับก็ถ่ายรูปกันหน่อยนิดนึง อ๋อ